รถบ้านทั้ง 3 คันนะครับ ซื้อสดไม่มี VAT จบราคาหน้าป้ายได้เลยครับ คันแรก Mitsubishi Triton นะครับ Ford Ranger Wildtrak นะ Isuzu D-Max นะครับ ทั้ง 3 คันนี้ซื้อสดไม่มี VAT รถบ้านใครสนใจไป มา สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับจ่ายเลสซิ่งรถคัดเกรด Thorauto มีนบุรีนั่นเองนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ผมพารถคัดเกรดมาให้นะครับ แล้วเป็นรถบ้านนะครับที่หลายคนตามหานะครับทั้ง 3 แบรนด์นะครับก่อนไปชมคลิปการฝ่าย FC ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ใจ Thorauto ด้วยนะครับนะอ่ะนะครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับ ผมจัดรถ 3 แบรนด์แบรนด์หลักมาให้ทั้ง 3 แบรนด์เลยครับ 3 รุ่นนะครับนะใครหารุ่นไหนสนใจติดต่อที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ เริ่มที่คันแรกนะครับนะ All New Isuzu D-Max นะครับ 1.9Z นะครับ Highlander 4 ประตูเกียร์ manual นะครับ รถบ้านคันนี้ออกศูนย์ป้ายแดงเลยนะครับ และที่สำคัญคือไมล์แค่ 40,000 โลเท่านั้นเองนะครับ ดูกระจังด้านหน้าตัวโลโก้โครเมียมเขี้ยวเสือสวยๆครับนะฮะด้านหน้าตัดตัวแกงนะครับ ตัวตะแกรงสีดำเงาสวยๆครับ ป้ายทะเบียนให้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะ 660 นะครับ 3 หลักเท่านั้นนะครับ ตัวไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ LED ไฟ Daytime Running Light สวยๆไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยว มีมาให้ครบ โครงสร้างเดิม body เดิมครับ ตัว Highlander นะครับ ตัวล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ ยางปี 2019 นะครับ ยางดอกยางยังล้นๆอยู่เลยแทบยังไม่ได้วิ่งเลยนะ รถมือเดียวนะครับ บันไดด้านข้างมีมาให้ครบหมดนะครับ ตัว กันสาดนะครับ กระจกมองข้างสีดำนะครับ ไฟเลี้ยว LED สวยๆครับ ตัวที่เปิดเป็นโครเมียม เปิดเข้าไปภายในนะครับ เป็นโทนสีดำนะ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตสีดำนะครับ เดินเส้นด้ายสีขาวนะครับ สวยๆนะ ภายในออปชั่นเยอะครับนะฮะ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ มีแอร์ด้านหลังให้เรียบร้อยที่เสียบ USB นะครับ เบาะด้านหลังสวยๆตึงๆ มีที่วางแก้วน้ำวางขวดน้ำให้ นั่นเอง โครงสร้างด้านหลังนะครับ สวยๆตึงๆครับ ไม่มีตัดไม่มีต่อแน่นอนนะครับนะตัวไฟเบรกด้วย3แม็กไลเนอร์ เดิมโรงงานนะครับ ไฟท้ายเป็นตัว LED นะครับ Isuzu D-Max บันไดด้านหลังสวยๆเดิมๆครับ กล้องถอยหลังมีไหมเรียบร้อยหุ้มที่เปิดเนี่ยโครเมียมนะครับ สวยๆครับ นี่ฮะตัวแม็กไลเนอร์อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับน็อตไม่มีขยับนะ mark เดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ mark สีทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ด้านในกันนะครับ เปิดเข้ามาภายในนะครับเบาะปรับได้นะครับ หลายระดับนะนี่ปรับขึ้นปรับลงแบบนี้นะครับ แล้วก็กระจกฝั่งคนขับเนี่ยปรับขึ้นลงออโต้ที่เหลือทั้ง 4 บานไอ้ที่ทั้ง 3 บานนะครับ เป็น manual นะครับนี่สตาร์ทให้เลยนะครับคันนี้พวงมาลัยหนังนะครับ 3 ก้านนะครับ multifunction นะครับมี cruise control มีล็อกความเร็วให้และที่สำคัญเลขไมล์ 160 กิโลเท่านั้นครับ มีโหมดการลื่นไถลให้ได้เป็นจอ touch screen นะครับ เดิมโรงงานนะครับ แอร์เป็น manual นะครับ แอร์เป็นอนาล็อกนี่หมุนเอานะครับ ใช้งานง่ายนะครับ มีโหมดนะครับ ลงการลื่นไถลนะ ลงจาก ทางลาดชันนะครับ เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับ สวยๆ เดิมๆครับนะสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับ All New Isuzu D-Max นะครับ 1.9Z นะฮะ Highlander Cab 4 นะครับ ปี 2020 นะครับ คันนี้ค่าตัวนะครับ 639,000 บาท ซื้อสดไม่มี VAT นะครับ รถบ้านมือเดียวครับผม คันต่อมานะครับนะ Ford Ranger นะครับ 2.2 Wildtrak นะครับ เกียร์ออโต้ 6 speed สับโดดนะคันนี้นะครับ เป็นรถปี 2015 จด 16 นั่นเองนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงเหมือนกันนะครับ ไมล์แสนต้นๆเท่านั้นนะครับ ดูด้านหน้านะครับ ตัวไฟเนี่ยได้เป็นตัวไฟ multi-reflector ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับ ตัวโลโก้ Ford นะครับ ใหญ่ๆนะครับ เขียนว่า Ranger นะครับ สีเทา metallic สวยๆครับนะฮะ ป้ายทะเบียนนี้ให้ป้ายไปเลยนะครับนะ แล้วก็ตัวล้อเนี่ยนะครับ ล้อแม็กอลอยเดิมโรงงานนะ มีคำว่า Ford ด้วยนะครับ และยางปี 2023 ยางปีใหม่นะครับ ยางยังแบบดอกล้นๆเลยนะครับ นี่ชุดแต่งเขา 2.2 นะครับ Wildtrak เกียร์ออโต้ 6 speed กระจกมองข้างไฟฟ้าบวก ไฟเลี้ยวบันไดด้านข้างมีมาให้ครบนะครับสติ๊กเกอร์ Wildtrak นะครับ สวยๆครับกันศาสตร์นี่ด้านบน มีมาให้ rack หลังคาด้านบนมีมาให้นะครับ โครงสร้างด้านในนี่ฮะ สวยๆครับ เป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นลายตะข่ายเป็นผ้านะครับ แล้วก็แถบกลางนะครับ เป็นสีส้มตรงหัวเบาะนะครับ ปักตัวหนังสือ Wildtrak นะครับ สวยๆครับนี่นะฮะอ่ะเปิดมาห้องโดยสารด้านหลังนะครับนี่ฮะห้องโดยสารด้านหลังก็กว้างนะครับเบาะสวยๆตึงๆ ไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับ ห้องโดยสารก็สะอาดสะอ้านนะครับ roll bar ด้านหลังมีมาให้นะครับ เป็นชุดแต่งนะครับ เป็นตัว High Leader นะครับ โครงสร้างด้านหลังสวยๆเดิมๆครับ บันไดด้านหลังมีมาให้สวยๆเดิมๆเช่นเดียวกัน ตัวไฟท้ายก็เดิมโรงงานนะครับ ตัวโลโก้ Ford นะครับ อยู่สภาพที่สมบูรณ์นะ แม็กไลเนอร์ก็อยู่ในภาพที่สมบูรณ์นะครับนะสวยๆเดิมๆครับ นี่ นะฮะนี่รอย mark รอยแต้มสีอยู่ครบหมดนะครับเนี่ยฮะตัวแม็กไลเนอร์อยู่ในภาพที่สมบูรณ์จริงๆนะรอย mark รอยแต้มสีอยู่ครบหมดครับนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะด้านในกันแล้วกันนะครับ ฝั่งคนขับก็ปรับระดับได้เหมือนกันนะแบบนี้นะครับ ตัวเบาะนะครับนี่ปรับขึ้นปรับลงนะครับ กระจกฝั่งคนขับก็ปรับขึ้นลงไฟฟ้าที่เหลือทั้ง 3 บานเป็น manual นั่นเองนะครับนะอันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะ นี่ทีเดียวติดนะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยนะครับ เดินพวงมาลัยหนังเดินด้ายส้มนะครับสวยๆครับพวงมาลัย multifunction สั่งการด้วยเสียงลดเสียงเพิ่มเสียง รับสายวางสายนะครับ พวงมาลัยก็ multifunction มี cruise control ให้ด้วยนะครับ เลขไมล์นะครับ 14,389 กิโล 110,000 โลเองเท่านั้นเองนะครับนะรถบ้านนะ ตรงนี้ได้เป็นจอนะครับ แล้วก็นี่ครับ CD Audio นะฮะ Radio นะครับ AUX Phone นะเชื่อมต่อได้หมดเลยนะครับ สามารถสัมผัสได้ด้วยนะครับ แล้วก็แอร์เป็นอนาล็อกแบบมือหมุนแบบนี้ นี่ power outlet อยู่นี่นะครับ สวยๆ แล้วก็ เป็นเกียร์ Auto 6 speed โหแอร์เย็นฉ่ำๆนะครับ นะสวยๆครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหานะครับ Ford Ranger นะครับ 2.2 Wildtrak นะครับ เกียร์ Auto 6 speed นะครับ คันนี้ 2WD นะขับ 2 นะครับ คันนี้ซื้อสดก็ไม่มี VAT เช่นเดียวกันเป็นรถบ้านนะครับนะ คันนี้ค่าตัว 399,000 บาทเท่านั้นเองนะครับนะอ่ะ คันต่อมานะครับนะอีกหนึ่งคันที่เป็นรถที่นิยมมากนะครับนะสำหรับคันนี้ Mitsubishi Triton นะครับ 2.5 GLS Plus นะครับปี 2011 รถบ้านซื้อสดไม่มี VAT เช่นเดียวกันนะครับตัวไฟหน้าเห็นไหมไล่มาเลยนะไฟตัดหมอกมีมาให้ไฟหน้าแท้เดิมไฟหน้า multi-reflector นะครับนี่กระจังด้านหน้านะครับเดินกรอบด้วยโครเมียมรังผึ้งสวยๆตัวโลโก้โครเมียมป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นป้ายทะเบียนกทมให้นะครับซื้อสดไม่มี VAT เช่นเดียวกันคันนี้ไฟหน้าเนี่ยโครงสร้าง body เดิมครับตัวล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับนะจากเจ้าของเดิมนะล้อแม็ก TE 37ก้านยกหยดแดงนะครับนะแล้วก็ตัวยางเนี่ยได้เป็นยางปีใหม่ด้วยนะยางปี 2019 นะครับดูดอกยางยังล้นๆอยู่เลยนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับไฟเลี้ยวแก้มรถนะครับกระจกมองข้างเนี่ยหุ้มด้วยโครเมียมสวยๆครับบันไดด้านข้างมีมาให้เรียบร้อยที่เปิดได้เป็นโครเมียมนะครับของไททันนะ นี่โครงสร้างภายในนะครับห้องโดยสารเป็น two-tone นะดำเทานะครับสวยๆครับเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับกว้างขวางนะฮะใช้งานง่ายแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันแล้วก็ ฝั่งห้องโดยสารนะครับก็เบาะสวยๆนะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับห้องโดยสารก็กว้างนะครับสะอาดสะอ้านนะครับนะนั่งกันได้สบายสบายแน่นอนนะครับนะดูตัวโครงสร้างด้านหลังไหมฮะยังหล่อครับเป็นไงฮะยังหล่อเลยไททันพัทนะครับตัวแม็กไลเนอร์เนี่ยได้เป็นแบบมิตซูบิชิมอเตอร์นะครับนะเดิมโรงงานนะครับตัวสปอยเลอร์นะครับเป็น Kevlar แต่งมาให้เรียบร้อยนะครับไฟท้ายได้แท้เดิมมีไฟทับทิมมาให้4จุดเลยนะครับบันไดด้านหลังเนี่ยก็มีไฟทับทิมมาให้นะครับเป็น 2.5 VG Turbo นะครับ DID Common Rail นะครับไฟเบรกด้วย3นะครับนี่ตัวโลโก้มิตซูนะครับไททันสวยๆครับนะสวยเลยครับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันแล้วกันนะครับมาภายในคันนี้นะครับก็ได้เป็นเกียร์ manual นะครับได้เป็นเกียร์ manual นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทก่อนนะ นี่นะครับภายในคันนี้ก็ได้เป็นเกียร์ manual โอ้ตืมเดียวติดเลยนะกระจกฝั่งคนขับปรับขึ้นลง auto ที่เหลือเป็น manual นะครับเลขไมล์คันนี้ 207,021 กิโลเท่านั้นนะครับรถบ้านมือเดียวแน่นอนนะครับนะตัวนี้ก็ได้เป็นจอ touch screen กดค้างไว้2วินะครับนี่จะเข้าสู่ระบบนะครับกดได้เลยนะครับสามารถเชื่อมต่อได้หมดเลย DVD TV Navi นะครับนะได้หมดเลยนะครับเวลานะครับทุกอย่างแอร์เป็นอนาล็อกแบบมือหมุนแอร์เย็นฉ่ำๆใช้งานง่ายนะครับสะดวกสบายนะครับนี่เครื่องเล่น FM นะฮะ CD AUX เล่นได้หมดนะฮะเชื่อมต่อได้หมดเลยเป็นเกียร์ manual 5 speed นะครับไมล์ 7,000 โลเท่านั้นนะครับกระจกมองข้างก็ได้พับไฟฟ้าด้วยนะครับนะสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ Mitsubishi Triton 2.5 GLS Plus นะครับปี 2011 นะครับคันนี้รถบ้านซื้อสดไม่มีแวต3ไม่ใช่ขออภัย 289,000 บาท 300,000 เราไม่ขาย 289,000 บาทนะครับนะอ่ะ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับรถบ้านนะครับซื้อสดไม่มีแวตนะครับนะทั้ง 3 คันนี้นะครับทั้ง 3 รุ่น 3 แบรนด์นี้นะครับนะก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับนะรถประมูลนะครับรถที่เราประมูลมานะครับรถที่เป็นรถหน่วยงานนะครับเป็นรถประมูลนะครับจะมีแวตนะครับถ้าซื้อสดจะมีแวต 7% นะครับก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมติว่า Ford Ranger คันนี้นะครับค่าตัว 400,000 บาทนะครับให้เอา 400,000 เนี่ยบวกกับ 7% นะครับแล้วกดเท่ากับนั่นแหละจะเป็นยอดที่ลูกค้านะจะต้องจ่ายให้กับ ทางเรานั่นเองนะครับเพราะว่ามันต้องบวกแวต 7% ถ้าเป็นรถที่ประมูลมาหรือเป็นรถหน่วยงานนะครับแต่ 3 คันนี้นะครับ จบราคาหน้าป้ายได้เลยอย่างเช่นนะครับคันนี้ Ford Ranger คันนี้นะฮะ399,000 บาทนะครับซื้อสดไม่มีแวตจบราคาหน้าป้ายนี้ได้เลยนะครับนะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคนที่ชอบรถบ้านนะครับแบบซื้อสดไม่มีแวตนั่นเองนะครับนะก็มีให้เลือกทั้ง 3 แบรนด์นะสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับนะเพราะว่ายังว่างอยู่ทั้ง 3 คันนะครับสำหรับวันนี้ผมใจ Thorauto รถคัดเกรดต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ